ที่ไหนปกติไม่ได้โอ้ยเหลือหลายกูเอาหลายแล้วเนาะเออ
ครับเอ่อช่วงนี้รอบบ่ายนะครับ
อ่า
ช่วงหนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะครับอืมครับ
เออ
วันนี้ที่ไหนครับคุณเอ๊
อยู่เฝ้าไร่ครับวันนี้เฝ้าไร่
อืมเข้าไรนะครับอืมเป็นยังไงครับลูกค้ามีอะไรพิเศษพิเศษไหมวันนี้
อ่า โอ้วันนี้ไปคุยแล้วประทับใจมากพี่
อ่า
อืมประทับใจเรื่องอะไรครับ
ประทับใจตรง อ่า ลูกค้าคุยให้ฟังนะว่า คนขับรถแก
อืม
ปกติแล้วแกจะให้เงินคนขับรถไปเติมน้ำมัน
อ่า
ต่อเที่ยวนี่เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม
อ่า
วิ่งวิ่งยาวนั่นนี่วิ่งยาว
วิ่งยาวสระบุรีมาเนอะ
ใช่ครับ
หนองคายสระบุรีเอา
สระบุรี
อ่า
แก ตกใจที่ลูกน้องเอาตังค์มาคืนด้วย
เอา
เอา
สามร้อย
เอามาคืนทำไมครับสามร้อย
มันเยอะเกินไงมันเหลือเยอะเกิน
ฮะ มันเหลือจาก
อ่า
จากไหนนี่เหลือยังไง
จากการเติมน้ำมันของแกของ
โอ้
คนขับรถแกนะ
เที่ยวคือให้เงินลูกค้าไอ้ลูกน้องไปเลยเจ็ดพันห้าต่อเที่ยวนะ
ใช่ครับ ใช่ให้ให้ save น้ำมันเอาคือทำยัง้ไงก็ได้
โอ ครับ
ครับไปกลับเนี่ย
ขับเหลือเท่าไหร่เอาไปเลย
เออเหลือก็เลยเอาไปเลย
ปรากฏว่า
ว้าย
ต่อเที่ยวปรากฏว่าเอามาคืนด้วยสามร้อย
เฮ้ย
พี่คิดดูว่าอ่า
มีเหรอ
อ่า
เอามาคืนเถ้าแก่สามร้อยแล้วก็มีส่วนของแกด้วยนะ
มัน อ่ะ
เออ
สามสี่ร้อยเหมือนกัน
โอ้ มันเหลือเยอะเกินดิ
ใช่ครับเพราะว่าแกก็ได้เงินเดือนด้วยไง
ตายเลยรักตายเลย
เงินเดือนอ่า เมื่อคืนเมื่อคืนเถ้าแก่เถ้าแก่ก็ตกใจด้วยนะ <laughs> ว่า
<laughs> เออ ว่าเออ
ปกติไม่มีไงแบบนี้
อืมหืม
เจอเจอแบบนี้โอ้โห
สามร้อยโอ้เจ็ดพันห้า
สุดยอด ใช่ครับรถ
แสดงว่าใช้น้ำมันไปแค่ประมาณหกพัน
หกพันกว่าบาท
อืม
วิ่งจากไหนไปไหน
วิ่งจากหนองคายไปสระบุรีครับ
หนองคายหนองคาย
อ่า
ปูนผงปูนผงนะ
ปูนผงอ่าแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่แกประทับใจในตัวของอีซูซุก็
เรื่องอะไรครับ
เรื่อง น้ำหนักครับ
อืมเป็นไงครับน้ำหนัก
ที่บรรทุกเพิ่มขึ้นได้แกได้จากแต่ก่อนแกใช้ยี่ห้ออื่น
โอ้ ครับเท่าไหร่ครับ
สามตันสอง
สามสิบสองตัน
สามเอ้ยสามสิบสองตันสามสิบเอ็ดตัน
อ๋อ โอ้ครับครับ
อันนี้แกได้นี่แกประทับใจตรงที่ว่าได้สามสิบสามตันจุดสาม
ของอีซูซุหัวลากอีซูซุเนี่ยนะ
ใช่ครับ แบก
อืม
แบกเต็มที่เลยสามสิบสามตันจุดสาม
อืมครับ
ของยี่ห้ออื่นก็เต็มที่ก็ไม่เกินสามสิบสองตันครับ
โอ้ โอ้ โอเค
ได้เพิ่มมาตันกว่า
สุดยอด
โอ้ตันหนึ่งก็พัน
เป็นเพ่ออะไรครับเป็นเพ่ออะไร
พันกว่า
อื
หลายพันน่ะ
มแสดงว่าหัวหัวเก๋งของเราเนี่ยน้ำหนักหัวเก๋งนี่มันเบาเนาะ
เบาครับ ใช่ครับเบาแล้วก็แข็งแรง
อ๋อ
อืมโอเคเลยแล้วถ้าคนสนใจติดต่อได้ที่ไหนเนี่ย
อ๋อติดต่อผม
อยากได้รถ
ได้ครับอ่าผมเบอร์โทรผมก็ศูนย์แปดห้าสี่ห้าศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดเก้าครับเอครับ
อืม โอเคโทรหาโต้งก็ได้นะศูนย์
คน
อ่า
เก้าห้าหกห้าหกหกเก้าแปดหก
อืม
ครับผมคลิปนี้ก็พอก่อนนะครับพอหายง่วงนะ
ครับ อ่า พอหายง่วง
โอเคครับผมขอบคุณครับ